ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานผลการปฏิบัติงานข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองยาง ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 บ้านหนองยาง ตำบลหัวเมือง อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขต 1 เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวน 93 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 9 คน สรุปผลการปฏิบัติงานเฉพาะในรอบครึ่งปีที่แล้วมา 1 เมษายน 2566 ถึง 30 กันยายน 2566 ผลการขับเคลื่อนนโยบายในการดำเนินงานให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลของการปฏิบัติงาน โดยแบ่งออกเป็น 3 องค์ประกอบดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 การบริหารสถานศึกษาและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา โดยการริเริ่มพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการประเมินความต้องการจำเป็นของผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้อง จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น มีการนำหลักสูตรสถานศึกษาไปปฏิบัติจริงในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศ ติดตามใช้หลักสูตร และการประเมินผลใช้หลักสูตร ด้านที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยแบ่งออกเป็น 4 ฝ่ายดังนี้ 1. การบริหารงานวิชาการ 2. การบริหารงานบุคคล 3. การบริหารงานงบประมาณ และ 4. การบริหารงานทั่วไป ทั้งนี้ได้บริหารตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี การบริหารกิจการนักเรียน การส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน ด้านที่ 3 การบริหารการเปลี่ยนแปลง เชิงกลยุทธ์ และนวัตกรรม มีนโยบายกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก ในการริเริ่มพัฒนาสถานศึกษา และคุณภาพผู้เรียน มีแผนปฏิบัติการสอดคล้องกับมาตรฐาน ภาระงาน บริหารโดยคำนึงถึงประโยชน์ ความคุ้มค่า และมีการนำไปปฏิบัติจริงจนบรรลุผลตามเป้าหมาย ด้านที่ 4 การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ริเริ่มพัฒนาสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ด้านที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบ และต่อเนื่องเพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทย และภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา รอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น มีส่วนร่วม และเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ องค์ประกอบที่ 2 การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษ นอกจากปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่ในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองยางแล้ว และยังรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านครูสองชั้น ให้ความร่วมมือ ความช่วยเหลือในการจัดกิจกรรมของชุมชนด้วยความเต็มใจ เต็มความสามารถ และปฏิบัติงานได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาสำเร็จลุล่วงด้วยดีทุกงาน องค์ประกอบที่ 3 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เสียสละ สามัคคี ปฏิบัติงานโดยไม่หวังผลตอบแทน มีความตั้งใจมั่นในการรับราชการด้วยอุดมการณ์ ไม่แสวงหาผลประโยชน์ในทางมิชอบ รักษาวินัยอย่างเคร่งครัด ปฏิบัติตนตามกฎหมาย ไม่เคยถูกลงโทษทางวินัย เป็นแบบอย่างที่ดี ส่งเสริมสนับสนุนให้ทุกคนมีส่วนร่วม และส่งเสริมวิถีชีวิตแบบประชาธิปไตย ส่งผลให้สถานศึกษาได้รับรางวัลต่างๆ อาทิเช่น 1. รางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย พุทธศักราช 2566 ถึง พุทธศักราช 2568 2. รางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2565 ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง 3. รางวัลสถานศึกษาปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และผลิตภัณฑ์ยาสูบ ประจำปี 2565 ระดับดีเด่น ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา เรื่องต้นแบบโรงเรียนปลอดแอลกอฮอล์และผลิตภัณฑ์ยาสูบ โรงเรียนบ้านหนองยางได้เห็นความสำคัญในการปลูกฝังค่านิยมที่ถูกต้อง การมีภูมิคุ้มกันที่ดี ในการไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด บุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร เพราะการป้องกันย่อมดีกว่าการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น จึงสร้างนวัตกรรม แกนนำลูกยางบินไกลไร้ควันบุหรี่ มาแก้ปัญหาโดยใช้หลักการการกระจายพันธุ์ของลูกยาง ซึ่งเป็นต้นไม้ที่พบมากในบ้านหนองยางและบริเวณโรงเรียน ซึ่งลูกยางจะมีปีกสองปีก ช่วยในการลอยไปไกลตามกระแสลม เพื่อให้กระจายพันธุ์ไปได้ไกลมากขึ้น โรงเรียนบ้านหนองยางได้นำหลักการนี้มาสร้างนวัตกรรม แกนนำลูกยางบินไกลไร้ควันบุหรี่ โดยการฝึกอบรมแกนนำนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 เป็นนักเรียนต้นแบบ ด้วยหลักสูตรการอบรมจำนวน 3 หลักสูตรได้แก่ หลักสูตรการสร้างภูมิคุ้มกัน หลักสูตรสร้างความยั่งยืน และหลักสูตรสร้างนักรณรงค์ เพื่อสร้างแกนนำนักเรียนในชื่อ แกนนำลูกยางบินไกลไร้ควันบุหรี่ วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล 1. การวางแผน 2. การดำเนินงานตามแผน 3. การตรวจสอบ และ 4. การปรับปรุงแก้ไข ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง ด้านเชิงปริมาณ 1. นักเรียนโรงเรียนบ้านหนองยาง100% ไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไม่สูบบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า 2. ครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านหนองยาง100%ไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไม่สูบบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า ด้านเชิงคุณภาพ โรงเรียนบ้านหนองยาง เป็นโรงเรียนต้นแบบ โรงเรียนปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และผลิตภัณฑ์ยาสูบ มีผลการดำเนินงานที่ดีเยี่ยม Best Practice ไปสู่การพัฒนาผู้เรียนได้อย่างมีคุณภาพ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมการนำเสนอในครั้งนี้ สวัสดีครับ